สวัสดีครับวันนี้เป็นตัว Stealth นะครับวันนี้ก็มีงาน อ่านอกสถานที่นะครับก็อยู่ปทุมธานีเป็นตัว Stealth ว่าปี สิบเก้านะครับนี้มีติดตั้งชุดพับกระจกอัตโนมัตินะครับแล้วก็ตัวกระจกตัวนี้จะเป็นพับมือครับก็เปลี่ยนชุดโครงชุดมอเตอร์สายไฟปลั๊กตรงรุ่นนะครับก็พร้อมติดตั้งรับประกันให้หนึ่งปีนะครับของจะมีน้อยครับช่วงนี้นะครับติดตั้งพร้อมพับกระจกอัตโนมัติล็อกรถก็จะกางให้อัตโนมัตินะครับ เราจะรู้ทันทีนะรถเราล็อกไม่ล็อกสังเกตจากกระจกมองข้างได้นะครับใครล็อกนะครับก็รีโมทเดิมรถก็ กางให้อัตโนมัตินะครับล็อกครับ ก็พร้อมใช้งานนะครับผมมีรับประกันให้หนึ่งปีนะครับ อ่าออปชั่นเดิมนะครับพับกางไฟฟ้าตัวนี้ก็ยังใช้งานได้ปกตินะครับ พับกางไฟฟ้าก็ใช้งานปกตินะครับ ก็มีมีชุดโครงชุดมอเตอร์อ่าชุดสายไฟแล้วก็พินตรงรุ่นนะครับแล้วก็พร้อมกับสวิตช์ชุดใหม่นะครับก็เปลี่ยนเข้าไปนะครับรับประกันให้หนึ่งปีครับอันนี้ก็รับติดตั้งรับอ่าเดินระบบให้นะครับ multifunction ก็รับเดินให้ครับปีนี้ก็อยากถ้าดักได้พวงมาลัยปี สองพันยี่สิบ ก็รับเดินให้นะครับทำปลั๊กตรงรุ่นให้ได้นะครับ ครับผมวันนี้ก็ขอบคุณมากกับตัว All New นะครับ Stealth นะครับวันนี้ก็พร้อมใช้งานครับสนใจไงทางมาศูนย์ แปด ศูนย์ ห้า แปด ศูนย์ สาม แปด นะครับก็ถ้ามีของก็พร้อมติดตั้งให้ได้ครับผมวันนี้ก็ขอบคุณมากครับ